สวยเกินต้าน ออปชั่นโดนใจกับคันนี้ เอส ยู วี ที่ถูกที่สุดในตลาด MG zs 1.5C ปี สองพันสิบแปด เพื่อนๆ มือเดียวป้ายแดง สภาพสวยใสสุดๆ มากับเลขไมล์เพียง สี่หมื่นเจ็ดพัน กว่ากิโลเพื่อนๆ สีบรอนซ์สวยลงตัวยกสูงจากโรงงานราคาเงินสดจัดไปครับ รีบจองด่วนเลยนะครับ ผมเปิดราคาให้ฟังกันเลยนะครับ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเพื่อนๆ ไม่มีแวตใดๆทั้งสิ้น ราคานี้เงินสด บัตรประชาชนใบเดียว ขับกลับบ้านครับ จัดไฟแนนซ์เครดิตดีฟรีดาวน์กันไปเลยออกรถศูนย์บาทครับเพื่อนๆ โอ้โหครับ วันนี้มาถึงตรงนี้แล้วนะครับ เมื่อช่วงกลางปียังอยู่ที่ สามแสน กลางๆนะครับเพื่อนๆ วันนี้ตัวนี้สวยๆเลยนะฮะ อาจจะไม่ใช่ตัวท็อปเพื่อนๆ แต่เราได้ออปชั่นที่คุณภาพไม่แตกต่างกันสักเท่าไหร่ ผมบอกเลยครับว่าคันนี้ซื้อไปคุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆ รถจอดอยู่รามอินทราเพื่อนๆ ใครสนใจจองด่วนผ่านล้านสามพันบาท รถตรงปกได้รับรถแน่นอน หรือใครมั่นใจนัดหมายมาด่วน คิวแรกเลยครับวันนี้ครับ ใครมาดูรถทดลองขับ จับจองกันไปเลย ไม่มีอีกแล้วตลาดแตกแน่เลยคันนี้ ด่วนครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า เอส ยู วี ตัวใหม่ๆ ไม่น้อยๆ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเพื่อนๆ ไม่ต้องต่อรองแล้วรีบมาจัดจองเลย